สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไปใต้คลิปนี้แล้วนะพลังงานนี้ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ตรงกับท่านใดบ้าง บางคนอาจจะตรงกับคุณในแค่บางส่วนบางมุมนะคะ บางคนอาจจะไม่ตรงเลยด้วยซ้ำ ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั้งหมดเนี่ยนะคะไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดนะคะ ถ้าอ่านความรักไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ พฤษภใบแรกของคุณ The Strength นะคะ ใบแรกขึ้นมาเลย The Strength เป็นภาวะที่อดทนนะคะ อดทนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไพ่ตรงนี้นะความพยายามความเข้มแข็งพฤษภเนี่ยนะคะพยายามที่จะกลับมารักตัวเอง พยายามที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ หรือคุณไปไปกับคนใดคนหนึ่งที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ The Strength นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าท่านใดโสดอยู่ อันนี้แม่หมอพูดถึงคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่กรณีบางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็ได้นะ เช่นถ้าคุณที่ผ่านมามีการน้อยใจนะคะ มีการ move on ห่างกันมานะคะ มีการไม่เข้าใจกัน นะคะสองถ้วยอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะสำหรับกรณีบางคนนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลตรงนี้ขึ้นมา Justice กับ Judgment ไพ่สองใบนี้ คุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้ ถ้าใครคือคนที่ใช่ ถ้ากลับมาแล้วขอให้ดีด้วย เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ขอให้เราได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆก็ได้นะคะ หรือขอให้หลุดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะ หรือใครบางคนไพ่สองใบเนี่ยความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่ ในดวงชะตานี้นะคะ มีทั้ง Justice Judgment Wheel แล้วก็ Temperance ถ้าไพ่พวกนี้นะคะ กระจุกรวมตัวกันนะคะ มักจะแปลความหมายว่าดวงชะตานี้มีก้าวนะคะ มีโอกาสก้าวผ่านในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันจบ สิ่งที่ผ่านไปแล้ว มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะ ตรงนี้นะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตนะคะ พลิกฟื้นนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตของคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่แย่ๆมาคุณก็มูฟจากตรงนี้ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะตรงนี้นะคะสองถ้วยมีโอกาสได้พบเจอคนที่รู้สึกดี รู้สึกใช่นะคะ รู้สึกถูกชะตาแหละ แต่แม่หมอไม่ได้เห็นมีไพ่ใบอื่นต่อ แสดงว่าโชคชะตาอาจจะนำคุณใครสักคนที่เข้ามาหาคุณ แล้วเราก็ถูกชะตา แต่ความสัมพันธ์นี้ มันต้องมีใบอื่นที่ประกอบกันนะคะ Temperance ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ นะคะ เช่น The Emperor เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ต่างศาสนา ต่างอายุ ต่างวัฒนธรรมกับเรา หรือเป็นคนไกล Temperance เป็นสภาวะที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ มันเป็นพลังงานที่ นะคะตรงนี้ขึ้นมามันต้องปรับต้องจูนมีอะไรที่เราตอนนั้นต้องจูนเข้าหากันต้องปรับเยอะนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ จัติกนะคุณอยากได้ความรักความเข้าใจความยุติธรรม คุณชั่งใจมากๆคุณฟิกมากๆที่จะเข้ามาเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่ ไม่ได้รับความเข้าใจไม่ได้รับความยุติธรรมน้อยเนื้อนะคะตามใจเราพายเรือเหนื่อยกับใครให้ใครเขานั่งนะเขาไม่เคยเห็นค่าไม่เคยใส่ใจเราเลยนะคะ เงยหน้าขึ้นมามองถ้วยที่ยังตั้งอยู่นะคะพฤษภบางคนอาจจะนึกถึงหรือยังดิ่งยังดาวนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆคนเก่าๆ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้นึกถึงนะแปลว่า มีคนที่คิดถึงเราอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าสภาวะแม่หมอเห็นว่านิ่งเงียบ นะคะโอเคขอดูที่ผ่านมานิดหนึ่งนะกับความรัก บางคนอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุดินธาตุเดียวกับคุณนั่นแหละ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธนูลัคนาธนูราศีเมษลัคนาเมษนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีตุลลัคนาตุลนะคะ The Hanged Man ที่ผ่านมา3ดาบ3ถ้วย9ดาบ นะคะ The Death 4ไม้เท้า2ไม้เท้า5ไม้เท้า9ไม้เท้า Emperor 8ถ้วยนะคะ8เหรียญ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะบางคนอาจจะเคยคบกับใครเป็นสถานะแฟนนะคะเป็นครอบเป็นครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วแต่ความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่ได้ไปแทรกเขา นะคะไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะหรือใครมาแทรกเราณตรงนี้นะคะ3ถ้วย3ดาบเนี่ย ทำให้มันติดแหงกมีปัญหาไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง คุณคิดได้นะพฤษภแต่เรายังทำอะไรไม่ได้เห็นไหมคะแสงสว่างอยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังเดิมๆซ้ำๆวนๆเวียนๆบางคนก็เป็นปัญหาเดิมๆเราง้องแง้งกันขัดแย้งกันบางคนถอดใจน้อยใจนะคะเดินออกมาเพราะว่าความไม่เติมเต็ม นะคะคุณเดินจากเขาหรือเขาเดินจากเรานะคะตรงนี้คำว่าไม่เติมเต็มแม่หมอบอกนิดนึงนะคะไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนทำดีที่สุดเขาเติมไม่เต็มเองก็มีเพราะว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอ นึกภาพออกนะคะคนที่เขาจะรักเราเขายืนเฉยๆเขาก็รักอะถ้าเราทำอะไรให้มากมายเขาก็ไม่เติมไม่เต็มอะเพราะว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอ หรือเราอาจจะมีความห่างไกลระยะทางหรือบางสิ่งบางอย่างก็ได้ทำให้เราถอดใจบางท่านก็กลัวนะคะความรัก คุณเคยกลัวเคยมีความรักที่เราเคยคาดหวังแล้วเรามันไม่ได้เป็นอย่างหวังเราก็กลัวนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเราก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากจะสานต่อบางสิ่งบางอย่างนะคะที่รู้สึกดีนะแต่ เราก็หยุดตรงเนี้ยนะคะหยุดไปไม่ไปต่อก็มีสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนนะคะความรักที่ผ่านมาทำให้เราเครียดกังวลนะคะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยแหละเราตัดจบ ฝนตกนะคะบ้านแม่หมอเนาะ หรือบางคนก็นิ่งเงียบนะคะในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเครียดเป็นกังวลนะคะตรงนี้ บางท่านนะคะก็หมอว่าคุณอาจจะ move on จากบางสิ่งบางอย่างมาที่ทำให้คุณเหนื่อยเป็น toxic ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังบางคนก็มีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะคะทำให้มีปัญหาทับซ้อนบางคนมีความรักทางโลกออนไลน์นะคะทางไกลแต่คุณก็ไม่กล้าไปต่อก็มีนะคะบางคนเนาะ แม่หมอขอดูนะคะคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือแม้แต่ คนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นยังไงบ้างนะพฤษภบ้านแม่หมอฝนตกนะคะ ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะทำมานะคะทำมาแล้วโอเคขอดูนะคะ The Empress นะคะ ไพ่ตรงนี้ของคุณเป็น Emperor ส่วนเขาเป็น Empress นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Hermit นะคะอันนี้ชาวกันลัคนาการอ่านธาตุเพิ่มนะคะ Knight ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Magician อันนี้ธาตุลมเนาะตุลกุมเมถุน6ถ้วยนะคะ Temperance นะคะ1ไม้เท้า The Judgment 9ดาบ โอเคค่ะแม่หมอบอกกันนะคะชาวพฤษภเอาคนที่มีเอาคนที่โสดก่อนแล้วกันคนโสดหนึ่งนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อนนะคะก็เลยกลายเป็นคนเครียดนะคะตรงนี้นะ The Hermit ส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีความหลังนะคะ9ไม้เท้า9 3ดาบขึ้นมาพวกนี้คือเคยเจ็บและเสียใจมาก่อนเหมือนคุณก็ได้นะ เขาก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเป็นความรักเนี่ยไม่ค่อยรีบร้อนนะคะตรงนี้นะชาวพฤษภนะคนที่คุณจะดิวเขาอาจจะเป็นคนที่เห็นไหมคะ Judgment เป็นคนที่จิตที่ผูกพันกับคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะแต่เป็นคนที่แตกต่างกับคุณนะเช่นอายุที่แตกต่างมีส่วนนะคะ วัฒนธรรมหน้าตาทางสังคมหรือแม้แต่ต่างประเทศต่างชาติมีส่วนด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้ากรณีคนที่มีประเด็นนะคะคนที่มีประเด็น6ถ้วยเขาก็เครียดถึงคุณนะคุณเห็นไหม6ถ้วยนะ Judgment นะคะเขาเหมือนนึกถึงคุณรู้สึกว่านะคะ The Hermit ที่เงียบไปนิ่งไปก็คือไปทบทวนแหละแต่พวกคุณอาจจะมีเรื่องที่พูดจากันทิ่มแทงใจกันหรือเปล่าหรือ เป็นรักสามเศร้านะไม่รู้ใครทำให้ใครเจ็บละตรงนี้นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะเขาก็นึกถึงคุณนะเหมือน The Empress ก็รอ นะคะที่จะเจอ Emperor นะคะเขาก็จิตที่ผูกพันกับคุณแล้วกันตัดไม่ขาดยังมีเยื่อใยอะนะหมอว่านะคะเขาอาจจะกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับ อะไรใหม่ๆที่จะทำก็ได้มาขอดูนิดนึงเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะคบหรือแม้แต่เป็นคนที่มีประเด็นนะคะ ใบแรกคือ1ไม้เท้านะคะ คิงถือถ้วย ควีนถือไม้เท้า1เหรียญ1ดาบ10ถ้วย4เหรียญนะคะ4ไม้เท้า9ดาบ The Sun 2ไม้เท้า Emperor 2ดาบ6ถ้วยนะคะ7ไม้เท้าคนคนนี้ ค่อนข้างมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างหรือผู้คุณถูกปิดกั้นบล็อกกันไปหรือนิ่งเงียบหรือมีกำแพงบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้มินพูดถึงคนมีประเด็นก่อนนะเช่นคนที่มีประเด็นนะคะคนที่มีปัญหาหมอว่าเขานึกถึงคุณอยู่นะเขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งบางสิ่งบางอย่างแต่สองดาบคือลังเลสับสนปิดการสื่อสารนิ่งเงียบหรือมีสองอย่างที่ต้องเลือกก็ได้นะคะตรงนี้9ดาบก็คือคิดมากเครียดนึกถึงสองไม้เท้าคือรอโอกาสรอจังหวะรอเวลารอดูสถานการณ์นะคะอยากทักคุณมาอยู่เหมือนกันนะ แต่ใจหนึ่งก็มีอีโก้มีทิฐิ คุณเป็น The Sun ของเขาเลยแหละนะคุณก็คือความอบอุ่นของเขาเขาก็อยากคุยกับคุณนะคะแล้วก็คบกับคุณระยะยาวได้ด้วยหรือคุณกับเขาพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วนะคะตรงนี้เขาก็ถือคุณไว้ในมือแหละ เขาก็อยากเคลียร์นะคะตรงนี้นะคะ ก็ยังรออยู่นะคะใครที่มีปัญหานะเรื่องความไม่เข้าใจเขาก็คิดเขาก็เครียดอยู่เหมือนกันนะคะจะเข้าหาตอนไหนยังไง ส่วนกรณีคนโสดหรือคนที่คุณจะคุย นะคะคนคนนี้อาจจะหนึ่งนะคะเขาต้องการความชัดเจนนะคะ Emperor อาจจะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นคนไทยเราก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ The Sun เขาเห็นคุณเป็นคนที่ ประสบผลสำเร็จก็ได้มีชื่อเสียงหน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะหรือเป็นอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะตรงนี้นะคนคนนี้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เขามีแนวความคิดที่บวกนะคะ เขาบอกว่าเจอคุณนี่คือความอบอุ่นสี่ไม้เท้าคือ เขาคิดถึงเรื่องอนาคตกับคุณเลยแหละสองไม้เท้าอาจจะเป็นคนรักที่ คนไกลคนห่างไกลนะคะตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้มาทางสายงานสายเพื่อนได้ด้วย1เหรียญนะคะเข้ามานะคะตรงนี้นะไม่ได้เล่นๆนะคะ1เหรียญมีของขวัญของฝากหรือคบแบบจับต้องได้ไม่ได้คบแบบเล่นๆลอยๆนะคะตรงนี้ นะคะแต่ว่ามันไม่ได้รีบร้อนนะคะความสัมพันธ์เพราะว่าหมอเห็นมีกำแพงมีคนกลัวมีคนรู้สึก เหมือนกลัวความรักอะนะคะไม่กล้านะคะเหมือนมีอะไรอยู่นะคะตรงนี้ ขอดูนิดนึง ขอดูความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ เดือนธันวานี้พฤษภลัคนาพฤษภ 1เหรียญใบแรกเลย อ๋อ The Empress ชาวพฤษภบอกว่าตอนนี้ฉัน ไม่วิ่งตามใครละฉันนั่งบนบัลลังก์ของฉันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ฉันหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมแล้วนะคะฉันจะเดินหน้าสู่ชีวิตใหม่นะคะโอเคถูกแล้วล่ะค่ะ อะไรที่มันเหนื่อยนะคะมันไม่ใช่ที่ของเราก็ไม่ควรอยู่นะคะ เดินหน้าสู่ชัยชนะของเรา แต่แม่หมอว่าถ้าใครมีปัญหากันมีเกณฑ์ได้กลับมาง้อมาขอโอกาสนะ ตรงนี้ขึ้นมา Emperor นะคะ Knight ถือเหรียญ8ไม้เท้า2ถ้วย1ดาบนะคะใต้สำรับโอเค คือมินทายแบบนี้นะคะ1เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะตรงนี้คนที่มีประเด็นแล้วหมอขอฟิกไปอีกด้วยว่าคนที่ยังมีบุญมีกรรมหรือมีวาสนาต่อกันอยู่หมอไม่ได้บอกว่าเวรกรรมนะบุญกรรม คนเราคบกันมันมีอุปสรรคมีปัญหาถ้าท่านใดที่มีบุญวาสนามากกว่ากรรมถูกไหมคะบุญมากกว่ากรรมมันก็จะมีปัญหาน้อยหน่อยแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันสร้างบุญกุศลร่วมกันมันก็จะเป็นคู่กัลยาณมิตรคู่วาสนาต่อยอดฐานบุญขึ้นอีกนะคะตรงนี้หมอว่า ถ้าคุณมีปัญหานะคะทะเลาะขัดแย้งกันเห็นไหมคะหางอนออกมาหรือนิ่งเงียบมีเกณฑ์จะได้กลับมาพูดกลับมาทายกลับมาทักทายกลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์นะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะเพราะเขาก็นึกอยู่แล้วตรงนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยหมอว่าไพ่ของคุณออกมาเป็นไพ่คู่เมเจอร์ชุดใหญ่ด้วยในนี้นะคะพวกคุณยังตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ ถ้าโสดนะคะชาวพฤษภแม่หมอว่าแม่หมอทำคลิปมา มันโอเคอยู่นะถ้าชาวพฤษภโสดนะคะคุณจะได้เจอคู่กัลยาณมิตรของคุณเลยไพ่มันขึ้นอย่างนั้นคนที่จิตผูกพันกันแต่อดีตชาติอาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์ทางสายเพื่อนแนะนำให้หรือคนที่คุณดีลงานนะคะตรงนี้หรือบางคนอาจจะถือลูกโลกในมืออาจจะเป็นคนไกลหรือต่างประเทศต่างชาติความสัมพันธ์มันจะค่อยๆดำเนินไปแต่มัน มีชัยชนะนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จอยู่ข้างหน้านะคะตรงนี้ นะคะเนี่ยมีโอกาสนะคะตรงนี้นะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้มากเลยชาวพฤษภ แต่ถ้าคนมีปัญหานะคะจะได้โอกาสได้มาพูดมาคุยกันนะคะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา ถ้าใครมีจริตตรงกับหมอมีนะไพ่มันคงไม่ตรงกับทุกคนถูกไหมคะตรงนี้ขึ้นมา นะคะ โอเค ขอดูการเงินการงานชาวพฤษภนะคะ ขอดูการเงินการงานชาวพฤษภ Temperance ขึ้นมา2รอบแล้วนะคะ Temperance นี่มันบ่งบอกสถานการณ์ว่าปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงในองค์กรคุณย้ายสาขานี้ไปสาขานั้นย้ายชั้นนี้ไปชั้นนั้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าย้ายในองค์กรเปลี่ยนแปลงคือตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้ไปตำแหน่งใหม่อันนี้เขาเรียกว่าย้ายในองค์กร นะ ก็มีแค่2ประเด็น2ก็คือถ้าไม่ได้อยู่ในองค์กรเดียวคุณก็ย้ายไปที่ใหม่ทำงานที่ใหม่เห็นไหมคะ นะคะบางคนก็ออกจากงานมานานแล้วนะคะทำนะหรือบางคนถ้าคุณจะไปสมัครงานใหม่หมอว่ามีเกณฑ์ได้งานใหม่ ถ้าสมัครแล้วรอผ่านโปรมีโอกาสนะคะ น้องๆนักศึกษาสอบแข่งขันมีโอกาสนะคะตรงนี้ สอบผ่าน Temperance นะคะเป็นโอกาสใหม่ๆของการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะตรงนี้นะเดินทางได้เงิน งานเซลล์การค้าการขายนะคะ อสังหาที่ดินพวกนี้นะคะบ้านรถพวกนี้ มีโอกาสดีดวงชะตาของราศีพฤษภนะคะแม่บอกก่อนเนาะพฤษภนะคะดาวมฤตยูเข้าตั้งแต่กรกฎาแต่เขาก็เข้าออกนะแต่จะเข้าเต็มที่คือปีใหม่เข้าเต็มที่อยู่นานเลยค่ะทีนี้อยู่ทนเลยแหละทีนี้พฤษภแต่แม่หมอบอกแบบนี้ค่ะอย่ากลัวดาวมฤตยูคือดาวที่เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันจะต้องจบไปเพื่อวิวัฒนาการสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างคุณจะเข้ากับดวงดาวและคุณ จะมีดวงที่ใครจะเป็นเศรษฐีในไม่กี่ปีนะคะบางคนนะถ้าคุณ นะคะปรับเปลี่ยนไปตามดวงดาวนะคะตรงนี้นะคะ สามเหรียญ นะคะการค้าการขายลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ยังดีเงินโบนัสเงินตกเบิกนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะค่ะพฤษภมีความสามารถนะคะ Chariot เดินทางไกลนะคะ The Sun มีโอกาสได้รถใหม่ในเดินทางนะคะงานเซลล์การค้าการขายพฤษภเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาในเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ6ถ้วยนะคะตรงนี้อาจจะได้เรียกไปทำงานที่เดิมๆก็ได้นะคะตรงนี้นะมีเกณฑ์1เหรียญมีโชคลาภนะคะ โชคจากการเงินการทองที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ลูกค้าฐานใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆชีวิตของคุณดีมากๆชาวพฤษภไพ่ของคุณออกมาดีนะแม่หมอว่า นะคะควีนเหรียญเนี่ยคุณกำลังคิดจะมุ่งมั่นเรื่องเงินเรื่องทองในหน้าที่บางคนเห็นไหมคะไพ่ออกมา2เคาะรอบละ1ไม้เท้าเนี่ย ท่านใดนะคะที่รองานใหม่สมัครงานนะคะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงไปในสู่สิ่งที่ดีเพราะไพ่ Temperance The Wheel นะคะแล้วก็ Judgment พวกนี้คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอาจจะครั้งใหญ่สำหรับบางท่านเลยก็ได้พลิกนะที่บางครั้งที่อยู่ที่ทำของเราเนี่ยเราคิดว่ามันใช่หรือเปล่าตรงนี้ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนจะแปลงบางสิ่งบางอย่างในอนาคตเนี่ย มันอาจจะเป็นจังหวะและโชคชะตาของคุณนะคะ8ไม้เท้า The Star นะคะ The World บางคนอาจจะได้ทำงานในองค์กรใหญ่ๆต่างประเทศต่างชาติก็มีเดินทางไกลเดินทางเรื่องงานเรื่อง นะคะเรื่องเดินทางไปเรียนต่างประเทศต่างชาติหรือ อะไรก็ตามที่มันเป็นโอกาสที่ดีของเขาแห่งเราของการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่หรือแม้แต่เริ่มต้นอะไรจริงๆคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะก้าวต่อไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะคะเพราะไพ่ของคุณออกมาแนวดี ตัวคุณก็เป็นคนเก่งมีความสามารถและเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะค่ะพฤษภ แม่หมอขอไพ่เก็บขอไพ่แนะนำคุณดีกว่า 6ไม้เท้า การเดินหน้าสู่ชัยชนะนะคะ The Strength คือความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ Knight ถือถ้วย The Empress นะคะ8เหรียญ The Sun นะคะ1ถ้วย โอเค การเริ่มต้นใหม่โสดนะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักนะคะ คุณอยู่ตรงนี้คือ Empress นะคะ ในพื้นดวงของคุณคือ Emperor นะคะ คุณจะได้เจอคู่แท้คู่กัลยาณมิตรของคุณ ชีวิตคุณจะพลิก ฟื้น มีโอกาสใหม่ๆ ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสบผลสำเร็จอย่างมากๆ ถ้าคุณดู ตัวเองเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะลองเอาง่ายๆเลยค่ะ โอกาสมีไว้สำหรับคนที่หาโอกาสให้ตัวเอง และมุ่งมั่นนะคะ ที่จะประสบผลสำเร็จไพ่คุณออกมาดีมากพฤษภมีแต่ใบใหญ่ๆออกมาเลย และใบดีด้วย แต่ถ้าเป็นความรักก็แน่นอนละค่ะ ถ้าโสดอยู่ หรือคุณไม่ได้อยากโสดหรอกคุณ จบอะไรมาที่ไม่ได้อยากจบหรอกมันไม่ใช่ มันก็ต้องปล่อยไป แล้วคุณจะได้เจอคู่แท้ คนที่จะนำชีวิตของคุณให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์คนที่คู่วาสนาคู่ตรงกันนะคะอะไรที่ตรงกันศีลเสมอเราคบกันแล้วรุ่งเรืองนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาไพ่ออกมาดีด้วย แต่ถ้าท่านใดที่ยังมีวาสนาต่อกันนะคะ ตัดยังไม่ขาด มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณนะ มาเดินหน้ากันใหม่ มาเริ่มอะไรใหม่ๆ นะคะ ตรงนี้นะ ไพ่ออกมาแบบนั้นจริงๆนะคะ โอเค ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดที่มินลงคลิปเนาะ ถ้าดูดวงส่วนตัวก็ ID Line ใต้คลิป แต่ว่าช่วงนี้คิวหมอยาว 3-4 วัน ไม่ได้ยาวมากนะคะ ก็ 3-4 วันนะคะ ถ้าท่านใดรอได้ก็ทักเข้ามานะคะ แต่ คิวมันก็จะยาวออกไปเรื่อยๆนะคะ พอใกล้จะถึงวันที่ 27-28 มันก็มีคนมาโอนจองนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ